สวัสดีค่ะ พบกับช่องอ้อมแอมชาแนลอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูนกกระจอกเทศค่ะ ตอนนี้2 เดือนแล้ว ดูสิคะตัวใหญ่มาก2 เดือนกว่าบ่ ประมาณ2 เดือนนะคะ คือตัวใหญ่มาก นี่ แต่ว่าตัวนั้นเนี่ยรู้สึกจะ พิการนะคะ ทุกคนดูสิน่าสงสารมากเลย ตัวที่3นะคะ นี่ โอ้ นกกระจอกเทศ2 เดือนกว่าคือตัวสูงมาก นี่นะคะ เมื่อก่อนยังตัวแบบ เล็กๆอยู่เลยตอนนี้นะคะ แม่ก็จะให้อาหาร นกนะคะ ทุกคน ตัวนี้คือน่าสงสารแท้วะ
โอ้ยขัดไหล มันเป๋เนาะไม่เวลามันกินหัวอาหาร
ตัวนี้นะคะก็กลายเป็น นกขาเป๋ไปเลยนะคะ ทุกคน
มันเสียเสียนะ
เสีย
ตอนน้อยๆมันใหญ่เลยพวกมันเสียการทรงตัว ตัวใหญ่
ก็คือตอนเด็กๆมันตัวใหญ่เกินนะคะ มันอ้วนเกินมันก็เลยเสียการทรงตัว ขาก็เลยกลายเป็นแบบนี้ไปเลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะคือน้องตัวโตมากนี่ ดูสิคะ ตัวโตมากสงสัยอะไรเหรอ ไหนไหนดูซิดูซิอย่างแงบนะ อย่างแงบนะ <laughs> ผ่านไปแค่2 เดือนเองนะคะ ทุกคน เดี๋ยวถ้าเกิด ดูซิเขาบอกว่า 4-5 เดือน 6 เดือนน่ะ จะสูงแบบว่าสูงกว่าเราเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าตอนนั้นนะ น้องจะสูงขนาดนั้นไหมนะคะ ดูเขาจะออกมาแล้ว วีนัทดูหุ่นเขาสิ ย่ามีผักให้ไหมเนี่ย อันนี้จะเป็นน้ำกินเขานะคะ อันนั้นก็จะเป็นคอกของเขา แต่ว่าตัวโตไวมากนะคะ อ้อมก็อยากให้ทุกคนได้เห็นแบบว่าความเปลี่ยนแปลงนะคะ จากที่เอามา2 อาทิตย์ เอามา1 เดือน แต่ตอนนี้ก็2 เดือนแล้วนะคะ ทุกคน อ้อมก็แวะมาที่บ้านย่านะคะ ก็อยากจะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ว่านกกระจอกเทศ2 เดือนเนี่ยมันตัวโตขนาดไหนนะคะ คือตัวโตมาก ดูสิคะ ออกมาแล้วเนี่ย ตัวโตมากทุกคน แล้วขาเขานะคะก็จะแบบ โอ้โห ใหญ่นะคะทุกคน นี่นะคะ ตอนนี้แม่ก็กำลังจะเตรียมอาหารให้นะคะ
หัวอาหารกับผักบุ้ง
อ๋อ มีแค่2 อย่างนะคะทุกคน แม่ก็จะใส่หัวอาหารกับผักบุ้งนะคะ แล้วก็อะไรเนี่ยแม่
แคลเซียม
แคลเซียมนะคะ นี่ ก็จะใส่อย่างนี้นะคะทุกคน เอาอันกระปอน้อยเฮ็ดหยัง
อันนี้เสียไปไว้ให้ตัวนั่นตัวปี
อ๋อ นี่นะคะ หัวอาหารของนกกระจอกเทศนะคะ ก็จะมีผักบุ้ง มีหัวอาหาร แล้วก็แคลเซียมนะคะ ทุกคน
เอาไปคุกอยู่พุ่น
อ๋อค่ะ
คือว่าต้องไปให้ตัวนั้นก่อน
เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ ทุกคน ไปดูแม่ให้หัวอาหารนะคะ ให้อาหารนกกระจอกเทศนะคะ ตอนนี้น้องก็รออยู่ นี่นะคะ2 เดือนคือตัวโตมาก ตัวโตไวมากนะคะ ดูเขาวิ่งอะ <laughs> เอาจะเต้นระบำเหรอ ไหน โอ้โห สวยมาก นี่ เขาสงสัยอะไรอ้อมหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นี่นะคะ ก็คือเมื่อก่อนนี้จะตัวโตประมาณ นิดนึงนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือตัวโตมากแล้วเนอะ ดูสิคะ แทบจะเข้าในกรงไม่ได้แล้วนะคะ ทุกคน แต่ว่าแม่เอาปล่อยไว้อย่างนี้มันไม่โดดนะคะอ้อมถามแล้วมันไม่โดด นี่คลุกเคล้าอย่างนี้เลยค่ะ บ่ใส่น้ำบ่แม่แห้งๆเลยว่ะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ไม่ได้ผสมน้ำนะคะ คือคลุกเลย โอ้โห
โอ้ยปีเอ้ย
ตัวนั้นคือน่าสงสารมาก นี่ค่ะ
หาอวยหาทางเข้าหาทางกิน
โอ้ยหาวิธีกินบ่โอ้ยเป็นแต่อีตน
แล้วก็อวย ในห้องพญานั่นก็อวย
คือบ่เฮ็ดอีหยังจากอย่าง
เฮ็ดบ่ได้ถ้าเฮ็ดแล้วมันก็บ่ได้แต่ว่าเฮาซูมใส่ด้ามขามัน มันก็ สิทกขาบ่ขึ้น
นี่นะคะ ก็คือพ่อซื้อมา3ตัวนะคะ แต่ตัวนั้นนี่ คือสงสัยจะแบบ พิการนะคะทุกคน น้องก็ยืนไม่ได้ นี่เราก็มาดูตัว2ตัวนี้นะคะนี่ ตัวโตไวมาก นี่ดูเขาสูงนะคะทุกคน เลี้ยงแป๊บเดียวเองนะคะ2เดือนเองสูงเท่านี้แล้วถ้าเกิด 5-6 เดือนคือเพิ่นว่านี่เนาะถอดปีกถอดหยัง คือสิใหญ่ค่ะ
ตัวบักสูง
น่าจะ170-80ไปเลย
สูงกว่าเฮาน่ะ
หมอ
เออเพราะว่าสูงอีหลี คอมันสิโด่งขึ้นไปโตมันนี่ก็สิสูงติ โตมันน่ะ
เบิ่งคอเขาด้วย คอยาวเหรอ เสื้อสิกลืนลงบ่ ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ อ้อมก็จะขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะฝากเพื่อนๆทุกคนนะ
อย่าให้ถ่ายให้เห็นคลิป
ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอ้อมแอมชาแนลด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อมนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
โอ้ยขา
คุณอาหาว